โอเคนะครับเพื่อนช่างวันนี้เราจะได้มีโอกาสมา ศึกษา การซ่อมนะฮะ ไอ จอมอนิเตอร์ซัมซุงนะครับรุ่น B2230 ซึ่งเป็นซัมซุงขนาด 22 นิ้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะได้มาดูกันว่ามันเสียอะไรนะครับ แล้วก็จะมีหลักการซ่อมยังไง นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการรื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ แล้วเราจะมาดูอาการกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันดูก่อน นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ สังเกตไฟนะครับ อันนี้ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าจอปกติหน้าจอจะต้องติดนะครับ อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะฮะอาจจะเสี่ยงต่อการช็อต ปรากฏว่านะไม่ติดเลยนะฮะหน้าจอมืดเลย หน้าจอมืดปกติจะมีไฟขึ้นนะครับ หน้าจอมืดเลยไม่มีกระพริบอะไรทั้งสิ้น นะครับ นั่นก็คือมืดสนิทมิดสหายเลยนะครับ มิดอิ่มซิมเลยนะ ไม่มีอะไรเลยดูข้างบน ไฟนี่ยังอยู่นะ ไฟ power ยังอยู่นะแล้วก็ดับไปแล้วก็ติดอีกนะครับ แล้วก็ดับไปแล้วก็ติดอีกนะนี่คือบอร์ด รุ่นนี้นะครับ ที่แกะออกมาแล้วนะครับ บนก็จะเป็น บอร์ดของส่วน matrix ของภาพนะครับ ส่วน dematrix นะฮะ โอเคนี่ก็เป็น power supply นะครับ อาจจะได้มีอาการอาจจะมีการดัดแปลงเพียงเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่า supply รุ่นนี้ก็เสียไปเหมือนกัน โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ทำไมมันไม่ติดนะครับ ทั้งที่ว่า เราก็ วัดไฟอะไรแล้วดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะไฟที่พูดถึงนี่ก็มีหมดนะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ไฟพูดถึงนี่ก็มีหมดนะครับ ผมจะไม่วัดให้ดูนะครับ ไฟ 5.1 โวลต์มีนะครับ 5.1 โวลต์ ขา 9 on off นะครับ มีครบนะครับ ไฟ ขา 2 15 โวลต์มีนะครับB dim นะฮะ มีหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ นะ backlight dim นะฮะ อันนี้มีหมดฮะ DCR ดิจิตอลนะฮะ ตัวนี้ control ตัวนี้ก็มีนะฮะ มีหมดเลย โอเคนะ เดี๋ยว C ก็ไม่บวมนะฮะ ก็โอเค เราให้ดูความปกติของ บอร์ดก่อนนะครับ ของบอร์ดก่อน แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปวัดอะไรอย่างบางอย่าง โอเคนะครับ เพื่อนช่างเดี๋ยวเรามาดูที่แผงหน้าจอก่อนนะครับ ว่า เราจะวัดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ อันดับแรกก็คือ VCC นะครับ อันดับแรกคือ VCC นะครับ ซึ่ง VCC ก็คงจะมีไฟประมาณ 5 โวลต์นะครับ ซึ่ง ก็ตัดต่อผ่านสายแพนะครับ ผ่านสายแพเช่นนี้มานะครับ ผ่านสายแพมาโดยอุปกรณ์ ที่เป็น IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับ ALS AN นี่นะฮะ ตัดต่อเข้ามานะครับตัดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็ผ่าน ขา1 2 3นะครับเป็นไฟ5โวลต์นะครับ ออกมาตามสายแพนะฮะแล้วก็ ไล่มายัง บอร์ดชุดสร้างภาพนะครับบอร์ดชุด Dematrix นี่แหละ นะครับ ชุด encoder ของมันนี่แหละ นะฮะ เราจะมาดูว่าขา VCC ตัวนี้จะมีไฟเท่าไหร่จริงๆต้องประมาณ5โวลต์นะครับ ตามหลักการก็จะมี5โวลต์โดยผ่านฟิวส์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ปกติมันจะต้องนิ่งนะครับไฟตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่างในเมื่อผมหาจุดที่ต่อกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า เราจะวัดไฟตรงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับมิเตอร์ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับตั้งที่ 10 โวลต์นะครับ ตอนนี้เราก็เปิด power อยู่ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคเราจะวัดที่จุดที่ว่า เป็น VCC นะครับ VCC เราจะวัดเลยนะครับตอนนี้เราจิ้มแล้วนะครับ จิ้มที่จุด VCC แล้วนะครับ โอเคเราจะมาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับจุด VCC เดี๋ยวมาดูมิเตอร์นะครับ โอ้ปรากฏว่าไม่ใช่5โวลต์นะฮะ มิเตอร์ก็จะกระดิกนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับขึ้นลงตามจังหวะไหนเรามาดูที่ไฟ power นะครับ มิเตอร์เราตอนนี้นะครับ ตอนนี้จะกระดิกขึ้นลงตาม ไฟ power เลยนะครับ เพื่อนช่างสังเกตนะครับ ถ้าไฟ power ดับมิเตอร์ก็จะเด้งขึ้น โอเคถ้ามันไฟติดก็จะลดลงนะครับเหมือนมันตัดอะไรบางอย่าง นะครับนี่ก็เป็น จุดที่เราวัดนะฮะที่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะ โอเคนะฮะทีนี้เราจะมา แก้ไขกันว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะโอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่างเราก็ได้ทำการ ถอด สายแพรนะฮะ ออกจากชุด control หน้าจอนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะทำอย่างไรนะครับเราจะวัดอย่างไรนะครับ กับชุด control หน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็ได้ขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับซึ่ง control หน้าจอตอนนี้ก็จะเป็น chipset ของ CM2716A นะครับ นะซึ่งก็ใช้ในการ dematrix นะครับ สัญญาณที่เข้ามาทาง ขั้ว connector ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำการจ่ายออกไปยัง ขั้ว matrix ต่างๆของหน้าจอนะครับ นะฮะตาม address ที่ปรากฏอยู่บนลายปริ้นนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดสร้างไฟนะครับ เป็นชุดสร้างไฟนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงระบบ LCD นะครับทั้งไฟลบ ทั้งไฟ VGL VGH อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้มีโอกาสมาดูกันนะครับจริงๆแล้วสาเหตุเสียก็น่าจะเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เราไม่น่าจะสงสัยชิปพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราสงสัย ระบบไฟไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก่อนจะสงสัยชิปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่ก็จะมี อยู่ มี F1 นะครับซึ่งเป็นฟิวส์ที่รับไฟ5โวลต์นะครับ เข้ามานะครับเป็นฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับเข้ามายัง C1 C2 นะครับซึ่งเป็น decoupling นะครับลดสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับเราจะได้มีโอกาสมาวัดโอห์มตรงจุดนี้ก่อนนะครับคอม C1 ซ่อมระหว่าง C 2ตัวนี้นะครับกับ ground นะครับ แต่ฟิวส์ไม่น่าจะขาดแน่ไม่น่าจะขาดนะครับเพราะว่ามันมีการดึงไฟอยู่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ จะวัดยังไงเดี๋ยวผมวัดดูก่อน โอเคนะครับเพื่อนช่างเราจะมาดูกันว่าเราจะวัดมันยังไงนะครับ ทีนี้ ผมจะตั้งเลนส์ไว้ที่ คูณ1นะครับแล้วเราก็จะมาดูว่าเราจะวัดยังไงนะครับ ให้เพื่อนช่างเอา เข็มมิเตอร์สีดำนะครับวัดที่ ขั้วที่เป็นเหมือนขั้วบวกนะครับไฟ5โวลต์นะครับคือขั้วที่ต่อจากฟิวส์1นะฮะ แล้วก็ขั้วลบนะครับไม่ใช่ขั้วสีแดงนะครับซึ่งเป็นไฟลบนะครับของมิเตอร์วัดที่ ground นะครับหรือว่าวัดที่อีกด้านของ C นะฮะ ของ C ที่อยู่ในภาพนี้นะครับในวิดีโอนี้ นะครับ นะครับก็คือวัดคอม C นั่นแหละที่เป็น C coupling นั่นเองนะครับก็ ปกติเราวัดอันนี้นะฮะอาการ อิมพีแดนซ์มันจะต้องสูงนะครับตามหลักการนะครับ ปกตินะครับปรากฏว่านะครับ ที่คูณ1นะฮะเราวัดได้ค่าประมาณสัก400 โอห์มไม่ใช่40 โอห์มสิครับ40 โอห์มปรากฏว่ามันต่ำมากนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่เวลาเราไฟ5โวลต์มันเข้ามานะครับมันจะเหมือนกับมีการโหลดของวงจรนี้อยู่นะครับซึ่งทำให้ ทางต้นทางเช็คกระแสเกินนะครับแล้วก็ control ก็สั่งตัดได้นะฮะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้ วงจรหรือแผงนี้ไม่สามารถทำงานได้เนื่องจาก มีการตัดไฟแล้วก็มีการโหลดของอุปกรณ์บางตัวอยู่แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอุปกรณ์ตัวไหนโหลดนะครับอาจจะเป็น ชุดไฟนะฮะที่เป็น IC สร้างไฟตัวนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็น capacitor เล็กๆแถวๆนี้อาจจะช็อตรั่วๆนะครับซึ่งเราไม่สามารถเดาได้นะฮะนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ ไม่รู้ว่าเราจะเช็คที่ไหนนะครับ แต่ผมก็มีวิธีการลักไก่นะฮะที่ จะมาบอกเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวลองวัดกลับด้านนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะเป็นเหมือนไดโอดนะความต้านทานจะเหมือนไดโอดนะครับเราวัดกลับด้านแล้วนะครับ คือเอาแดงมาแตะบนแทนนะฮะความต้านทานก็จะคล้ายๆไดโอดนะครับ ประมาณ6ประมาณเนี่ยนะฮะประมาณเลยกลางสเกลมานิดนึงนะครับ ก็คล้ายๆไดโอดนะครับ โอเคนะฮะถ้าวัดกลับด้านมันก็น่า จะสูงนะครับ ตามหลักการนี่ก็คือ ปกติมันน่าจะเป็นเหมือนไดโอดนะฮะแต่ว่าวัดแล้วมันรั่วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เหมือนไดโอดเลยนะฮะมันอยู่ที่ประมาณ 40 โอห์มเดี๋ยวเราจะมามีโอกาสมาแก้กันนะครับ ว่า จะทำให้โอห์มมันสูงกว่านี้ได้ยังไง หรือเราจะหาตัวเสียได้ยังไงนะฮะโอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ ทำการต่อสายนะครับคว่ำที่ C นะครับที่เราคิดว่าโอห์มต่ำนะครับ ก็เพื่อที่จะหาอุปกรณ์ตัวเสีย นะครับ โดยการที่เราจะต้องป้อนไฟ 5 โวลต์นะครับ เข้ามายังสายแดงดำนี้นะครับ ซึ่งแดงก็คือบวกดำก็คือลบนั่นเองนะครับ ไฟก็คือประมาณ 5 โวลต์ป้อนเข้ามานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ไฟ 5 โวลต์นี้นะครับผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่คิดว่าจะเสียนะครับ โดยอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิขึ้นมานะครับ ถ้าอุปกรณ์ตัวไหนเสียนะครับ ก็จะมีอุณหภูมินะครับ มีความร้อนเกิดขึ้นที่อุปกรณ์นั้นนะครับ บนทางผ่านของไฟ 5 โวลต์ชุดนี้นะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์ในส่วน ต่างๆที่เรายัง ไม่ทราบนะครับ เราจะต้องเอามือ สัมผัสไว้ก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นการหาตัวเสียแบบบ้านๆนะครับกรณีนี้เราจะไม่ใช้มิเตอร์นะครับ แต่เราจะอาศัยความรู้สึกนะครับ วัดเอานะครับ ทีนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ ว่าเราจะหาตัวเสียนั้นเจอหรือเปล่าเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ก่อนนะครับ เป็น power supply นะครับ ก็ power supply อะไรก็ได้นะครับ ที่มีไฟประมาณ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสประมาณเราเซตไว้ที่ 4 แอมป์นะครับก็ได้นะครับ หรือใช้ 3 แอมป์ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ปรับไฟให้ได้ประมาณ 5 โวลต์นะครับ เราจะได้เอาไฟนี้นะครับมาใช้ในการค้นหาตัวเสียนะครับ โดยใช้ระบบ จับต้องอุณหภูมินะครับ โอเค เราจะดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟนะครับ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปล่อยไฟเข้าไปนะครับ ยังบอร์ดนะครับ ปรากฏว่าบอร์ดเริ่มกินไฟแล้วนะครับ กระแสประมาณ350 มิลลิแอมป์นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาจับดูว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนร้อนบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็น พวก R พวกอะไรนี่ก่อนนะปรากฏว่าไม่ร้อนนะครับ เรามาจับ IC ดู IC ชิปก็ไม่ร้อนนะครับ ปกตินะครับ พวก C พวกนี้ก็ไม่ร้อนนะครับ จับดู คอย ไม่ร้อนนะครับคอยก็ไม่ร้อนทรานซิสเตอร์ไดโอดไม่ร้อนนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรร้อนเลยนะครับไอตัวนี้ก็ไม่ร้อนนะครับ ทรานซิสเตอร์สวิตช์ไม่ร้อนนะครับ ชิปนะครับ ROM นะ โอ้ไม่ร้อนนะไอตัวใหญ่ก็ไม่ร้อนนะอุ่นๆนิดๆนะ โอ้ไม่มีตัวไหนร้อนเลยนะไอตัวนี้ก็ไม่ร้อนนะครับ ชิปส่วนอื่นนะครับชิปส่วนอื่นร้อนไหม ชิปส่วนอื่นไม่ร้อนนะครับชิปส่วนอื่นไม่ร้อน นะไม่ร้อนไม่มีตัวไหนร้อนนะครับก็แสดงว่าบอร์ดตัวนี้ก็น่าจะดีอยู่นะครับ บอร์ดน่าจะดีอยู่เพราะว่ามันไม่ได้กินกระแสเยอะมากมายนะครับ นะฮะกินกระแสแค่300กว่ามิลลิแอมถ้ามันเสียจริงมันก็น่าจะกินเป็นแอมนะครับถ้ามีอุปกรณ์เสียจริงนะครับอาจจะกินแอม2แอมอย่างเงี้ย นะฮะแต่ทำให้อุปกรณ์บนบอร์ดนี้นะครับไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับจะร้อนทันทีนะครับจากที่ผมเคยเจอมานะฮะ นะครับโอเคก็สรุปว่า บอร์ดนี้ไม่เสียนะครับอาจจะเสียที่ส่วนอื่นนะครับอาจจะเสียที่บอร์ดตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะเสียที่บอร์ดตัวนี้ก็ได้ไม่รู้ตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่าง เมื่อเราทดสอบบอร์ด LCD แล้วนะครับ ชุดไดร์ LCD ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้เราก็มาดู ว่าหน้าจอมันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราถอด connector ตัวนี้ออกจากชุดไดร์นะครับ มาดูด้านล่างกัน นะครับ ก็ปรากฏว่าหลอด backlight ทำงานนะครับ backlight ของเราทำงานนะครับถึงไม่มีภาพเลยนะตอนนี้ นะครับ backlight ของเรานะครับทำงานอยู่ นะครับ เครื่องจะไม่มีภาพนะครับตอนนี้ นะ โอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่างหลังจากที่เรา ตรวจสอบนะครับ บอร์ด T-con ที่ ทำหน้าที่ control หน้าจอนะฮะคือหรือ timing control เรานี่แหละเราเช็คว่ามันก็ดีแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับในส่วนของชุดสกาล่านะครับชุดสร้างภาพ นะครับที่จะไป control ทางบอร์ดหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมาลองจับดูก่อนอาจจะมีอุปกรณ์ร้อนในนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมีตัวเสียก็ได้ นะครับ โอ้โหร้อนมากนะฮะตัวนี้นะครับไม่รู้อะไรนะฮะร้อนมากเหมือนกัน รู้สึกว่า โอ้ IC ตัวนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ มีอะไรเสียหรือว่าไฟเข้า IC ตัวนี้เกินนะครับผมคิดว่าไฟน่าจะเข้าเกินนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะร้อนมากเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ IC 602นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับร้อนมากเลย ร้อนมากนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะ มี IC อยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะอยู่ตรงนี้แต่ร้อนมากผมจับดูโอ้โหไม่ได้เลยต้องปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันภาค2นะครับ